สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW และวันนี้เราก็จะมา reaction girl group อีกแล้ว
หลังจากรอบเดือนที่ผ่านมาเราจะเพิ่ง reaction วงเกิร์ลกรุ๊ปล่าสุดไปอย่าง Secret Number ไป
วันนี้ก็ถือเป็นอีกวงหนึ่งในรอบเดือนที่ได้ reaction วง girl group นั่นคือวงไอจือว กลับมารอบนี้บอกว่า look teaser สวยบาดใจ
คือสวยมาก ลูกสาวคือสวยมาก
ดู teaser แล้วก็แบบว่าเฮ้ยสวยอะไรได้ขนาดนั้นนะสวยแบบโหลูกนางฟ้านางสวรรค์มาเองเธอ comeback กับเพลงใหม่กับเพลง Panorama แล้ววันนี้ Mnet ยังปล่อยเวอร์ชัน stage ของ Panorama ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ reaction 2คลิปเลยเธอก็คือคลิป MV กับคลิปเวอร์ชัน stage เพราะฉะนั้นเรามาดูเพลงใหม่ของลูกสาวไอจือวอนเธอกับเพลง Panorama มาดูดีกว่าค่ะ เฮ้ยตื่นเต้น เธอ teaser คือสวยจริงๆ สวยมากๆโอ้ โอ้ คือวันสวยมาก โอ้ยครั้งหนึ่ง ยองวอนน่ารักมาก โอ้ my god มันสวยมากลูก สาวญี่ปุ่นน่ารักมาก นาโกะลูก เฮ้ยเธอสวยจริงๆฮิโตมิก็สวยโอ้ยมันแบบ ดีชั่วมาก โอ้ยยานาลูกแม่ สวยมาก โอ้ เป็นที่สวยสวยสวยจริงๆสวยมากวงนี้โอ้ย โอ้ยดีคลาสโม เธอดีมาก โอ้ ยองผมแดงคือดีมาก ลูกแชร์ลูก โอ้ย ภาคภูมิใจน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ยสวยมากกับความสวยนี้ เฮียนาสวย เธอฮิโตมิอ่ะ ยิ่งคำยิ่งแบบยิ่งโตยิ่งสวยมาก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  นาโกะก็สวยโอ้ยซากุระก็สวยโอ้ย สวยทุกคนเพลงดี น่ารักมาก ชอบท่ามือ ดีจริง เดี๋ยวนะ ผมบลอนด์คือดี อึนบีผมบลอนด์คือดี เอาจริงๆเพลงครั้งนี้คือไรที่ติ ฉันเป็นคนชอบเกิร์ลกรุ๊ปสายหวานอยู่แล้วสายหวานและเต้นอย่างเงี้ยคือดีถูกใจฉันมาก แล้วเสื้อผ้าหน้าผมเซ็ตฉาก โอ้ยลูกแม่ร้องทำไม โอ้ สะบัดผมเลิศ เยนาแบบรอบนี้เด่นมากมีซีน center แบบ3ซีนแล้วนะ แม่ประทับใจมาก โอ้ยวันสวยมาก สวยมาก บอกเลยว่าฉันชอบแต่ teaser ยันเพลงจริง
เพลงมันดีมาก คือฉันเป็นคนชอบเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นแบบสายหวานสายแบ๊วแล้วมาร้องมาเต้นอย่างเงี้ยแล้วถ้างานหลีดมืออะชอบเป็นคนชอบแบบเกิร์ลกรุ๊ปหลีดมือเต้นน่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊ว
ถ้าเต้นเอาจริงนะแบ๊วแต่ไม่ง่ายนะยากมากแต่หลีดมือฉันชอบจริตหลีดมือดีงามดีงามมากแล้วเสียงดนตรีกับเสียงร้องมันดูเข้ากันไปหมดเลยคือมันดีแบบไรที่ติและกับความสวยลูกสาวทุกคนสวยมากชุดฉากหน้าผมทุกอย่างอลังดีหมดทุกอย่างเธอนี่เราดู MV ใช่ปะ
เราไปดูเวอร์ชัน stage เลยไหม
ไปดูดีกว่าค่ะของเวอร์ชัน stage ไปดูดีกว่า โอ้ยมินจูสวยมากโอ้ โอ้ยเธอ กราบความสวยอ่ะอุนบีผมทองแล้วแบบตัดอย่างเงี้ย เฉียวมากฮิโตมิคือโอ้ย โอ้ยยนาสวยใช่โอ้ย สวยทุกคนเลยอ่ะ ดีมาก แค่ intro นี้แม่ก็ตายอ่ะลูกสวยทุกคนอ่ะกราบความสวยนี้พาโรนามามาเลยลูก เนี่ยเป็นคนชอบแบบเกิร์ลกรุ๊ปจริตมืออะ จริตมือเงี้ยงานหลีดมือ ชอบชูดาเสร็จสวยมาก ชุดนี้น่ารักอ่ะ คือยูจินอะ มารอบนี้คือแบบเปรี้ยวเผ็ดมาก ที่ตัวมีคือแบบ โตมาก ดีมากลูก โอ้ยงานเท้า งานจริตเท้าลูก โอ้ยแช่วันผมดำคือดี พัน อุ้ย เชียงคือดีมาก เธอ ฉันชมเลยทุกคนคือสวยหมดอะ ลูกรัก ลูกฉันเองเยนา มารอบนี้คือแบบ ลูกมีซีนอะ แม่ดีใจมากฮิโตมิก็คือเอาใจแม่เป็นคนนึงรักลูกสาว ลูกสาวคนเล็กฮิโตมิ เอาดีๆซากุระผมชมพูฉันชอบ เหมือนการ์ตูนน่ะการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ เออลืมบอกไว้เพลงมี feel เหมือนอนิเมะเลยนะ นี่มานั่งฟังอีกรอบหนึ่งอะ รู้สึกแบบมีความเป็นการ์ตูนอะ โอ้ยชอบท่าเท้า โอ้ยต่อผมเหรอลูก MV เฮ้ยเธอการ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะมากเพลงนี้ แล้วดูแต่ละคนแต่งชุดแบบ คาวาอี้อะน่ารัก โอ้ยน่ารักมากซากุระน่ารักมากคาวาอี้ชอบ โอ้ยยานาลูกแม่
이 목소리 퍼지게
โอ้ยดีงามมาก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 
เวอร์ชัน MV ว่าดีแล้วเจอเวอร์ชัน stage เข้าไป
โอ้ย Panorama คือแบบดีมาก คือตอนฟังใน MV ตอนฟังครั้งแรกอะเฮ้ยเพลงมันเพราะมันน่ารักแล้วมันดูเข้าทุกคนทั้งฉากชุด sound เพลงทุกอย่างมันอลังการมันเข้ากันหมดอะ
แล้วด้วยความที่แบบชอบแหละ teaser ใช่ปะแล้วมาเจอเพลงจริงแบบเนี้ยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่
เพลงอะพอมาฟังตอนเวอร์ชัน stage รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงมันมี feel แบบสาวอนิเมะอะแล้วผมทุกคนแบบมีโบมีผมทองผมชมพูคือเหมือนหลุดมาจากโลกการ์ตูนนะเธอเพลงมันดีมากอะ
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีเวอร์ชันญี่ปุ่นตามมาแน่นอนเดี๋ยวจะรอฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นเธอเพราะว่าคิดว่าเพลงนี้พอเป็นภาษาญี่ปุ่นมันต้องน่ารักคาวาอี้มากแน่ๆเธอ
แนะนำเพลงนี้ไอจีวอนไม่ผิดหวังชอบมากๆรอบก่อนเฟียสต้าครั้งที่แล้วความรักของหงครั้งนี้มาเป็นพาราโนมา
ดีมากขึ้นที่ลูกสวรรค์ของฉันดีมาก
ฝากน้องๆไอจือวอนด้วยนะเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะ reaction ไหนเลยติดตามนะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะพาราโนมา
You take a panorama.